คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อ่าครับ
นะ
มันคือคักแท้
ฟัง
อืมเอาอยู่บ่เนี่ย เอาอยู่นะ
ขายได้อยู่คันขายอยู่ ขายบ่ขายเบียร์น้ำ ขายเบียร์ที่
ฟังฟังเอามาดู อืม
แยกเงินไม่จะหัวจะหางมัน อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา แล้วต้องกันนี่แหละ
มากมาอีกดิ คือมามากนะอีก
เนี่ยน่าสิถือ ลงถือกับมักลงกันตัวมักคือกันมันก็สิถือคือกัน
แต่ละสามเอียวอยู่ใส่มาสามเอียว
เออใส่เลยสามเอียวเน้นๆโอ้ขันออกวันตรงคอบ่มีบอลกักแล้วข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงตำหมื่นหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันมีเอียง
อืม
เอาแค่นี้แล้วของเรามา
เป็นห้าทีนี้ กักห้าต่ำ
เอาเปิด
สามเอี่ยวสองตาเนี่ย
สามสี่ห้า
เอี่ยว โอ้โห ว่าสามบ่มาเว้ย
สองเอียวสองเอียว กินสามเอียวกิน กิ
กักหาต่ำขึ้นมา
น ราคาตามคืน
อ่า
กินถือแค่นี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
เกี่ยวเราหาไว้เนาะ
ห้าใบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
ตามหมื่นหนึ่งบ่หนึ่งสองสามสี่
หาไป เอา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นห้าบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยังได้
ขอเสีย
โอ
อยู่
ขอเป็นคนเสีย้
ย
ยังได้อยู่5,000 อยู่เห็นบ่ก็ได้
ได้
ขอเป็นคนเสีย
โอ้สามโมมาไปสามโมมาอีกเลย
เอา ดู
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ดอก
อ๋อ
ย่านเจถืออยู่เนาะเจเนาะ
ไม่อยากได้งานกินเบียร์
<laughs>
งานนี้กินเบียร์
โอ้เจ๊สิว่าจังไดก็ว่า
เต่งเต่งสูงนะ
อืม เต็งสูงเลยวะเจ๊
653มันก็สูงจ้ะ เต็งหกดีกว่า
เต็งหกเลยวะ
อืม
โอเค
นี่653
โอเคต้นยัง653เนาะ
อืม
เอาไป เอาเวิร์ดได้บ่
อืม
ปุ่มนี่
อืม
653เนาะ
อืม
ไปเปิดบ่นี่
เอาให้หมดขานนะ
ตัวนี้อยู่653เนาะ
นี่653แบ่งเป็นสองส่วนนะใส่หกสูงกับ653
เออ โอเค
อืม
653ครึ่งหนึ่งหกสูงครึ่งหนึ่ง
อืม โอเค
รู้เรื่องทุกเรื่องแล้ว
เพราะว่าฉันจะกินเต็ม
เปิด
กินเต็มคือใจเต็มเลย
เฮ้อ
กินเต็ม
คือเต็มเต็มบาทที่เนี่ย
หกเอียวเอียว
โอ้
ติ่งสูงบ่นี่
เออ
ติ่งหกบ่
เต็งหก
<laughs> ได้ยินว่าติ่งสูงตอนนั้น
อ๋อตายตายแต่สี่สามเอียวบ่
เย็น
จักใบสิได้จ่าย
มาไป
เย็น
แล้ว
อ่า
ว่าเท่านี้สิจ่ายอ่ะ
เออเท่าไหร่นะ
สี่ใบนี่
สี่ใบ
ห้าใบ
สี่ใบหรือห้าใบ
10,000
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ใช่ของเราเออเอาไป
ห้าใบ
ห้าใบ
กินไป
ห้าใบ
จ่ายหกให้แล้วเด้อ
เดี๋ยว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอัน
ตำบอกว่าเต็งหกว่ะ อ่า
อืม
นี้เต็งต่ำเจ้าบ่ได้หนึ่งสอง
เออขอหาใบเราหา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
อืม
อ่า ตำเอียวอีก15,000 ลงทุน
เจ้าเหมาตัว
อ่า
โอ้
ไอ้เจ๊
ตำเอียวอีก15,000
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
ห้าหนึ่งสองสามสี่
เพราะว่าสิเอาว่าพาปากอยู่ว่าหันนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าตัวหลายโพด พยานหัวใจบ่ถือ
อ่ะ ชม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
11 12 13 14 15
ไม่ได้กินแต่ติ กินเต็มนะ
อือฮึ
ไฮโลตายต่ำอีหลีน่ะ
อืม
แต่ต่ำยังลงสูงอยู่นะเจ๊นะเนาะ
แม่
ลองสิเฮ็ดไปกัน
เอาไป
เต็งหกไปซื้อรถสองสามสี่ห้า อืม
เราไม่เยอะไม่ได้กิน ตัวละห้าใบ
หกกับหกห้า ห้าใบ
จะเอาหกหาหกสูงอย่างละห้าใบ
หกสูงบ่มี
โอ้ยหกเต็งหก
เต็ง 61,000เต็ง61,000
60 เต็งหา
หกห้า5,000ซ้ำนั่นล่ะ
เต็งหาเดียวหนึ่ง
เต็งหาบ่มี
เต็งหาว่ามาเอาหนึ่ง
บ่มี
หาใบ
บ่มี หก
โอ้ไม่ดี โอ้ก็เต็ง632
เอา
เอาแต่เดียวนี่แหละ
เจลงอย่างแนวว่าไงเนี่ยเอา เนี่ยที่เขาอยากอะเต็งหกอะ
เขาลง 632
เต็ง 61,000
อืม
แล้วก็หกห้าห้าใบซ้ำมัน
อืม
อืม
ที่เขาแยกอะ
แล้วก็ลง63 กับ
653
2
อันนี้ของเราเนาะ
เออ
อันนี้ของเจ้าหรือของข่อย
ของเราไหน ของเจ้า
ข่อยก็เอาขึ้น
ตายซับซ้อนแล้วบัดที่นี่
เนี่ยโอ้จะเป็นความจำเจ้าเนาะ
เออ632
เจ้าลง32พร้อมเจ้าเอาขึ้นไปมั้งหั่นน่ะอย่า
โอเคเอาใหม่
เออ
อ่า
นั่นล่ะ
เอา
ของเจ้าล่ะนะ
แยกของเจ้าของกับเพิ่นเนาะ
เออเปิดออกมา6 4เอียวบัดนี้
เอียวหกสามเต็มเต็มบัดที่นี่
โอ้ ยว่า6 4เอียว
อ่า
กินได้เต็งสูงนี่
เต็งสูงอัน15,000ได้นั่นเจ้
อืม
เอานี่กิน
อืม
กินโอ้ยโดน63ตัวเลย เท่าไหร่เนี่ยเจ๊
5,000
5,000เนาะ1 2 3 4 5 6 7
ของอย่า 15,000 บ่
อ่า 30,000 กับทุน
8 9 10 11 12 13 14
บัตรกับหกข่อย
อ่า
15 16 7 18 19 20
ข่อยให้เจ้าไป 5,000 บ่
1 22 23 24 25พอดี
อ่าโอเคอันนี้เต็งต่ำเนาะเอาตามใจเต็ง
เนี่ย
เต็งต่ำจะได้นี่63ข่อย
ต่ำมาเลย เอาเอา
63เลยนะ
อืม
เจ้าก็จะว่าจ่ายต่ำเอา15,000นะ
จ่ายอยู่มันของท่านเดี๋ยวให้ไล่เขาแหลกก่อนไล่
ว่า
เอา
ที่ละแพ้
ตั้มมันไม่ใส่6ว่ะ
อืม
กับ
ต่ำต่ำเอาไปเต็งสูงเดี๋ยว
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
เพิ่นเอาหกข่อยไป 10,000ขอตามเพิ่นมา 15,000
เออ
7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้5ใบ
ก็ได้กันแค่
15,000ใบ
อ่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14,000
โอเค
นี่ 14,000 28,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28
ให้เราอยู่ต่ำแม่ขึ้นไปสูงบ่
อืม
28,000
มาที่นี่ของเจ้าหกข่อย10,000
ไป
เออ
เขามาเหลือ5,000ซะเต็งตามเจ้าขอให้จะไป10,000
เต็งต่ำสองมา10,000
สอง10,000ต้องรวมทุน
เออนั่นแหละเพราะว่า
3 4 5 1 2 3 4 5ไป
เต็งต่ำ 15,000 อ่า เออแต่เจ้าสองมา10,000ละ
เอา
ถือสึกละ
เบิ่ง
โอ้ยเนาะสี่ประมาณเนาะ
บอกนี้ไปใส่บ่สิอยู่อยู่บ่เนี่ย
ตายต่ำอย่างเดียวเลยวะ
จะตามดิ
อืม
เออเต็งต่ำลงเจ๊ ข่อยหนีบอก
เดี๋ยวนี้บอกดิ
คันมันตายต่ำตอนนี้ข่อยก็สิเปลี่ยนลูก คันบ่ตายก็เขย่าต่อ
เอา
บ่แพงหลายดอก
อืม
บ่มักตำ เอี่ยงเอามานี่10 ใบ
คือไป
นี่มากตัวนี้ ตำบ่ได้
อื
คั
ม
นยังออกต่ำอีกเปลี่ยนลูกคันบ่ออกก็เขย่าคือเก่า
จากตัวนี้ดีกว่า
เออคันคัน
พอ
คันพักถือสิว่าแยกดอกสามเดียว
อ่ะบาดนี้เบิ่งมันสิออกต่ำอีกบ่
โอ้ตามงามอีดีเจ้
เสียงดังส่วนจั่งซี้ก็หกล้นแล้วว่ะ
ตำคือเก่า
เต็มเต็มตามเดียวอ่า
สี่เอียว
อืม
อัน
จากไปก่อน
โอ
นี้กักนี่ขึ้น้ไป
ย
กิน
โอ้เจอตามเดียว10 ใบแล้วเจเนาะ
กิน
4 5
โอ้พาแหลกที่งาม
ถึกแต่ต่ำ
7 8 9 10ตำ
เลยวะ
ห้าใบ 1 2 สามสี่ห้าเอาห้าใบ
ใหญ่เอา10 ใบ
อันนั้น15,000
เงินห้าบ่
เอาไปเจ๊
มาหกขวด
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15ห่วยออกสิยังเหลืออยู่3,000เลย
เจ๊มาที่นี่
โอ้ย
ตำเอียว10ใบ20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เปลี่ยนลูกดู
12 13 14 15 16 17 18 19 20หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
เฮ้ย
โอ้ให้รถตายทำได้เงินเลย
ตายต่ำตายต่ำเนี่ย
รถตาย
เปลี่ยนลูกแล้วนะนะ
เอาเป็นลูกแล้วบ่
เออ
เออ เอา
ตายจะตามหมดเลย เอาไว้แล้วเว้ย
เอาเปลี่ยนลูกแล้วบ่
เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งก็น่า
เอา
เอาชุดใหม่มาลงน้ำมัน
เอา
อืม
ชุดนี้เอาไว้ ชุดนี้มันบ่กินแล้ว
นี่ได้ปะ
เปิดกันพ่อแล้วก็เปิด
เอาก็เต็งหานี่5,000เอาใส่เต็งต่ำสี่เอียว โอ้
ดูสิ
โอ้อยาก
เปิดมันจะตายตามอีกบ่
ไหวไฟไหวไฟดีว่ะ
เอาอีก
มันจะตายตามอีกบ่
สี่เหี่ยวอีกแล้ว
ไหวไฟดี
<laughs> กินเบิด
บ้าไง หาไว้ดิ
กินเบิดบัดนี้
เออสี่ใบ
สี่ใบสี่เอียวบ่
เออ
เออ
กินเบิดเด้อนี่เด้อ้ออก 11เด้อ
24,000โอ ย เล่นสี่สามเอียวมันบ่แม่นเว้ยมันออกหกสี่เอียว
เออ
สี่ใบเนาะ
เว้ย
สี่ได้ไหมเออ
เออ
หนึ่งสองสามสี่
ให้ได้แล้วไหมเห็นว่าก็ได้
เออเอาไปอีก20,000เท่านั้นแหละ
โอ้
ให้ได้แล้วแน่
โอ้ยเจไปไหวไฟเฮ็ดหยัง
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปเล่นสี่สามเอียว
เก้าสิบ
มันขึ้นหกสี่เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย บ่อยากได้เงินเจเลยอยากได้เงินเจ้ามือคนนี้เนี่ย
ฮะ
เอา
เบิ่ง
เดี๋ยวมือจะได้ขอยับคนก่อน
อืม
โอ้ตำบ่มาดอกเจ ตำบ่มาดอก
บ่มาบ่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มันเมื่อยได้เลยนะตามลงสูง ตากไว้แล้วมันเดี๋ยว มาบ่รู้สึกว่ามา
จักสิไปไสละบัดข้อยเปลี่ยนรูปแล้ว <laughs> แล่นหารถบัด
เดี๋ยวใส่คนเอาก่อนจะแต่งอาทิตย์เดียว
อืม15,000ห้าใบ
นับเด้อ
เต็งห้าหมื่น
ยามใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้า
ยามนั้นเถียงกันเด้
เจ็ดแปดเก้าสิบ 15,000เอา ไปบัดนี้จะเอายังก็เอาไป
พอแล้วบ่
อืม
กักห้าสี่สี่ห้าหก
โอเคก็หาสี่ต่อสี่หาหกบ่
เออ
เบิ่งบัดนี้ชมชม
เห็นหาละเจ๊ กัก
สี่หาอีกแล้ว
กักหาสี่ตัวสี่ห้าหกเจอเต็มเต็มเลย
โอ้เต็มเต็มตัวนี้
อ๋อเป็นกักหาสี่
อันนี้ตัวสี่หาหกเนาะ
สี่สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เสียอีกแล้ว 15,000 สามดอก
สี่ห้าหก15,000 15,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แขนแขน
15,000อันนี้เท่าไหร่
กักหาสี่รับได้แต่มือ
เกียนับได้เท่าไหร่15,000
15,000 กับ10,000
15,000
ตัวนี้เขา
เป็น25,000
นี่10,000
25,000
นี่ 10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ25,000 25,000ก็
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแยกออกเลย อันนี้2,000 2,000อันนี้
หืม
แยกให้ขอจังงง
เสียง
อืม
อันนี้
เสียงลงเสียง
อันนี้ได้
เอาลง
12,500
เอาลงไปลง
12,500เนาะ
อ่า
เสียงลง
นี่ไปซะก่อน
ถูกไหม
อันนี้12,000
อ่า
นี่จ่ายให้12,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอา12,000นี่ อันนี้ นี่สองดอกอ๋อสองดอก
อ่าสอง
อันนี้เหลือ12,000เนาะจ่าย24,000เนาะบัดเนาะ
24,000อ่า
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เอา
มาที่นี่เจ้เต็งห้า15,000ได้30,000
24,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวหาซี่อีกห้าใบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ซ้ำๆกันละ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ตัวหาสี่24,000ทั้งสิ้น
ตัวหาซี่สักใบหาใบ
หาใบดิ
หาใบเด้หนึ่งสอง
เอา
ห้าใบก็
สาม
ครบ
30,000
สี่ห้า
30,000
หกเจ็ด
เอา 30,000พอดี
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ่าอันนี้เต็งหาหมด 15,000โอเคครบอ่า
อืม
อ่ะ
แขนแคนตาเนี่ย
เออ
<coughs> โอ้คือ
โอ้ยจะเป็นบางบท นั่งเขา
คักคือแน่แต่มาที่นี่
ไม่ใช่กับไปนะ มันนอนอยู่ ก็นั่งยังอยู่
เกี่ยวกับไผคือมักบ่คือกันแท้
ทางหมอกหัวมันบ่เฟื่อนดอก บ่เมาหรอก นั่ง <coughs> สั่นอะไรบ่เมาหรอก
บ่เมาก็เปิด
เปิด
456ตัวเดียว
เปิดเลย
ส้นนี่บ่
แม่น
โอเคเปิดออกมีสามตัวหนึ่งล่ะจากสามยังเท่าไหร่เจ๊นับให้แหน่
เอาเปิดได้เจ๊ อื
เรียบร้
สองสามสี่
ถือคักกันเนาะบัดที่นี่
อยสามตัวหนึ่งสามยังเท่าไหร่กินเบิดเด้อ
ถือ
เนี่ยเจ้าต้องจ่ายหนึ่งสอง
ถือ
เต็งหา
สามสี่ห้า
ขาละห้า
ห้าใบ
ตัวนี้หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ
เอาไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ
ป้าก็ถือแขน
15ใบ
ตัวใดหกเจ๊
บ่มีหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบอย่างละห้าใบค่อยกินเบิด
เต็งต่ำอีกห้าใบ
ผ่านคันละหาแบบป้าก็ถือแขนครับแขนตาเนี่ย
อืม กินนะวันนะ
บ่รู้ ถือแค่
เออ ให้ข่อยไล่จังซี่ได้ไหมมีคนเหมาจังซี่ได้ไหม
บ่กินได้เสือเนาะ
คือแขนคักแขนแน่แต่บัดที่นี่
เห็นว่าก็ได้ อืม
เต็ง
มันสิเมาก็อยากแต่มันผิดนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งต่ำ5,000มาไป
จ่ายเทื่อละแผล เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ต่ำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวอันนี้ตำสามยังทันได้ครบ เอามาอีก 15,000มาอีก
สองสามสี่
อีกหมื่น
15,000อย่าพอจับเจ้
ห้า เอาไป
นี่ครบนี่ตำสาม
บาทที่นี่สามสองสี่สามหนึ่งสองสาม
สี่สามห้าใบ
สี่ห้า
เออมาอีก 25,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ป๊าดเต็มค่ากินเลยเนาะเจ๊เนาะ
เต็มใส่เต็ม
สิบสองสิบสาม 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25เอาไป
อ๋ออันนี้สี่สาม
สี่สาม
สามสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบคือกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
สามตาก็ได้ 75,000 ได้ 90,000สามตำ
ไป
สี่สองมาเนี่ยเอานี่ไปเจ๊
ป้าเจอหนึ่งสอง
นี่สี่สองมาอีก
90,000 กับ 10,000
สามสี่ห้า
ห้าใบ
ก็เป็น100,000 พอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
โ
โอ้
ป้
โอ
อเค
าโถ
เคบ่
เอา
โอเค
เบิ้ง
โอ้ยเอาคืนเลยตัวนี้
ไหม ได้ 100,000 พอดี
เบิ้งนะเจ๊นะ เบิ้ง
ได้หาซีว่าขันว่าเสีย โอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
้
บ่ได้ลงทุนเองเบิดเลย
ตาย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 
ลงทุนเองเบิด
ตายตายตาย
นะมีอะไรมีเสียล่ะเหมาเนาะย่ำเหมาถึง
เออ
คือแขนแท้
มันก็ได้เต็มเต็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหมาบ่ถึงก็เสียเต็มเต็มทั้งเดียว
โอ้เสียมาตลอด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15
ออกเลี่ยงคักเนาะ
อืม
ยามออกบ่ออกเบิ่นออกเลี่ยง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถึกมีโอกาสได้
แปดเก้า
เอา สิบ่เมาบัดนี้เมื่อยใจเอา
เมื่อยใจที่เจ๊
เอาหกมาเต็งตามตัวนั้นพอ
แม่คือว่า
เอาหกมาถึงแล้ว
บ่เหมา
เพิ่นมาเหาเพิ่นมาเหมาเพิ่นเอาอันเดียว
เอาอันเดียว เล่น5 3 2
อืม
จับมือกับสอบได้เนาะ ต้องกินได้ข้างหนึ่ง
กัก64ทั้งหมดกัก64
ทั้งหมดเลย
ตัวต้นเด้
ตัวใส่สี่สูงกับหกสูง
โอเคสี่สูงหกสูงเก้าหกสี่
ตัวเดียว เออ ขายหาตา
เต็มแล้วบัดนี้
โอเค
หาว่ามันที่644นะ
อืม
กินเต็มอีก
เออขายหาเมีย
เบิ่งดูว่านี่เบิ่งดูว่านี่
<laughs> โอ้ตายกินฮอตกักว่าที่นี่
เบิ่งดูกิน
ถืออีหยังเนี่ยว่าที่นี่
มันมีสามใบ
กิน เนี่ยถึงหาตั้มนี่
ถือหาตำเต็งหาเต็งตำ
หาตั้มหาใบ
ห้าตามห้าใบ
โอ้ตาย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 
หาตั้มหาใบ เดี๋ยว
กับเต็งหา5,000ตามนั้นแหละ
เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 15,000
มันหาก็หมื่นก็5,000
5,000
20,000เต็งต่ำ 20,000
20,000 เออ
เต็งห้า
เต็งหาอีก5,000เออ
5,000 โอ้
โอ้ใส่กระเป๋าไว้กันเด้อบัดนี้นะ
แขนคักแขนแน่แต่ว่า
ได้นำได้ไหมเออมีผู้รับเหมามา
เต็งห้ามาก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ซอยข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
ที่นั่นจะเอามือสอบอีกไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันเต็งต่ำมา20,000เนาะ
เต็งห้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอา
เต็งต่ำ 25,000 โอ้ 20,000พอดี เต็งต่ำนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหาต่ำมันบ่
หาตั้มหาใบ
ห้าใบ
ห้าต่ำห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อ่ะ
อืม
ป๊าดโอ้
หมด
อืม
จบกระบวนการ
ตายถึกตาเดียวเสียสองตา